คู่เพื่อนซี้นะคะ อย่างฟอร์ดจิรัชพงศ์ค่ะ แล้วก็บุ๊คกษิดิ์เดชนะคะ ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันมาอย่างยาวนาน 23 ปีเนี่ย แต่เขาก็ยังบอกเลยนะคะ ว่ายังมีเรื่องให้ทะเลาะกันตีกันอยู่บ่อยๆ ค่ะ หนักสุดเนี่ยถึงขั้นไม่คุยกันไม่มองหน้ากันเป็นเดือนเลยนะคะ งานนี้สองเพื่อนซี้นะคะ อย่างฟอร์ดจิรัชพงศ์แล้วก็บุ๊คกษิดิ์เดชเนี่ยก็ได้เผยค่ะว่าความสัมพันธ์ 23 ปี ที่นานจนเหมือนว่ารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วเนี่ยก็เคยมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันนะคะ เพราะว่าคิดกันคนละแบบยอมรับค่ะว่าตีกันบ่อย แต่ว่าก็หายง่ายนะคะ เคยทะเลาะกันหนักสุดเนี่ยก็คือไม่คุยกันหลายเดือนเลยค่ะ แต่ก็ต้องฝืนเข้าหน้ากันให้ติดเวลาทำงาน แล้วก็ถึงขั้นกอดคอร้องไห้ปรับความเข้าใจกันก็มีมาแล้วนะคะ แต่แม้ว่าจะทะเลาะกันหนักแค่ไหน ก็ไม่เคยถึงขั้นแตกหักตัดความสัมพันธ์กันค่ะ
ด้วยความที่เรากล้าพูดด้วยแหละพอเราแบบว่า พอมันเขาเรียกว่า ความสนิทมันทำให้บางทีเราแบบ บางทีมันก็เถียงกันจริงนะ
เออ
คือแบบมันเหมือนเรากล้าพูดทุกอย่างออกไปอะไรเงี้ยใช่ใช่
หยุ่มกันบ่อยไหมคู่คุณด้วยความที่มันสนิทกันแล้วเป็นเพื่อนกันด้วยอย่างเงี้ย
หยุมบ่อยแต่หายง่ายก็แค่แบบ
เออ
แป๊บๆลืมๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ชอบคิดคนละแบบเฉยๆ
เคยทะเลาะกันแรงแบบว่าแบบไม่คุยกันนานมากสุดกี่วัน
โห
ผมไม่ได้ในวันนะเป็นเดือนนะ
จริงเหรอ
เป็นเดือน
นานแล้วนานแล้วนานแล้วเรื่องนี้นานแล้วใช่
หลายเดือนนะฮะ
แล้วมันทำให้การทำงานมันยากขึ้นป่ะหรือ
ใช่
เออพอแบบว่าไม่คุยกันแบบหลายเดือนอย่างเงี้ยคุณ
ว่า มีผลไหมอ่ะ
ไม่มีครับเพราะงานเราแยกได้ฮะ
เออ
เรื่องส่วนตัวเราเก็บไว้
คือบางทีมันเถียงกันเล่นๆอย่างเงี้ยบางทีมันเถียงกันจริงไงเราก็เริ่มรู้แกวแล้วว่ายอมเขาไปดีกว่าอะไรเงี้ย